ไปเนี่ยมันคืออะไร ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเอง เราจะไปใช้คนนู้นคนนี้มันก็ไม่ค่อยได้บางอย่างมันก็ใช้ไม่ได้นะครับถ้าทำงานหนักนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็จะทำอะไรไม่ได้เลย เขาก็พูดถูกเป็นบางเรื่องนะ <laughs> ใช่ไหม คิดได้ก็สายไปซะแล้วใช่ไหม ก็เขาจะใช้ไอ้ เขาก็จะใช้บทเรียนของเขานี่แหละนะสนันก็จะใช้ไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่นี่แหละเขาก็จะไปสอนคนอื่นว่า อย่าไปทำแบบนู้นแบบนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเสาหลักไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดขาดเสาหลักไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาก็จะอธิบายไงอธิบาย ตรงเนี้ย ทุกคนก็จะเข้าใจว่าจริงๆเว้ย มันใช่ เพราะว่าเขาก็ได้ประสบอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอันนี้เราเข้าใจนะ ในเขาพูดนะเพราะว่า เขาใช้ ประสบการณ์จริงๆเพื่อไม่การสอนนะครับ ก็มันก็ใช่แหละนะครับ เพราะว่า จะทำอะไรจะคิดอะไรใช่ไหม บางครั้งก็เรื่องส่วนตัวก็ไปพูดคุยกับคนอื่นไม่ได้ ก็ต้อง เหมือนกับคนใกล้ตัวนี่แหละนะครับหรือเสาหลักนี่แหละพูดคุยกันได้แทบทุกเรื่องอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาจะพูดเหรอว่า ผัวเมียคือบุคคลคนคนเดียวกันนะครับผัวเมียคือบุคคล คนเดียวกัน ก็เหมือน อะไรกฎหมายเขาบอกระบุเลยว่าผัวเมียคือบุคคลคนเดียวกัน สมมติว่า ผัวค้ำให้เมียเมียค้ำให้ผัวนะครับจริงๆมันไม่ได้นะ <laughs> จริงๆมันไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเขาคือบุคคลคนเดียวกันไง มันก็จะลำบาก วันอังคารเนี่ยดูพี่แดงสบายดีนะครับเด็ก ของพี่นะครับสวัสดีครับผมนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรก็เพราะว่า เขาต้องรู้กันทุกอย่างไม่ใช่ว่า ผัวทำอะไรเมียไม่รู้อะไรเงี้ยบอกว่าไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวมันไม่ได้นะครับมันต้องรู้สิว่านอนด้วยกันไม่รู้ได้ยังไง จะไม่บอกกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ความลับ นอกจากผัวไปมีเมียน้อยแหละถึงไม่บอก ถ้าเรื่องธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาบอกกันอยู่แล้วนะครับเรื่องสเปเหระนะทั่วๆไปเนี่ยเขาจะคุยให้กันฟังแหละนอนคุยกันนะเอาง่ายๆและยุ่งอยู่นานๆนะมีปัญหานู่นนี่นั่นเขาก็คุยกันทุกวัน เพราะฉะนั้น ผัวรู้เมียรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะถ้าบอกไม่รู้ไม่รู้เนี่ยไม่เชื่อเลยนะครับถ้านอนด้วยกันนะนอกจากนอนคนละห้องแค่นั้นเอง สวัสดีคุณดวงแขนะครับสวัสดีทุกคนคุณรัศมีด้วยนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นที่เขาพูดอะนะครับบอกว่าขาดเสาหลักแล้วมันจะเป็นยังไงนะมันใช่เขาก็พูดถูกแหละ <laughs> นะแต่ว่า ทางนู้นน่ะทางที่จำปาดงเนี่ยเขายังไม่ได้ขาดอะไรนะครับเขายังไม่ได้ขาดตรงไหนยังไงนะครับ ก็อาจจะมีการท้วงติงติติงกันได้ไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะยังไงผัวเมียเนี่ย นะ ยังไงเขาก็ให้อภัยกันอยู่ดี ทะเลาะกันอะไรตีกันมั่งหลายๆคู่นะที่แอดเห็นเนี่ย บางคนนี่เขาทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบตีกันอ่ะเพื่อนข้างบ้านไปห้าม เพื่อนข้างบ้านไปห้ามไม่ให้เขาตีกัน พอเขาตีกันได้สักพักใหญ่เขาก็ดีกันนะ FC เหมือนลิ้นกับฟันเขาก็ดีกันพอเขาดีกันไอ้คนที่ไปห้ามก็หมาตัวดีๆนะหมาตัวหนึ่งดีๆนี่แหละเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขามีความสุขกัน นะ ถามว่ามันสนใจไหมมันไม่สนใจอยู่แล้วไอ้คนที่มาห้ามมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ มันก็ต้องดูเหตุและผลนั่นแหละว่าสมควรหรือไม่สมควรห้ามเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ ปล่อยเข้าไปถ้ามันไม่หนักหนาก็ปล่อยเข้าไปแค่นั้นเองปล่อยเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ดีกันเห็นไหม เราเป็นคนนอกนะครับ อันไหนสมควรอันไหนถ้ามันรุนแรงเราก็ห้ามได้นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่รุนแรงก็ปล่อย เดี๋ยวเขาก็ดีกัน มันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็เรื่อง นะเรื่อง คนต่างประเทศนะมันก็ไปมูลี่เรื่อง องค์ปู่อีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูสิ FC ดูความเป็นอยู่ที่นั่นสิ ถูกไหม ดีหรือไม่ดีศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์มันบอกว่าโอ้ แยกร่างออกไปแล้วเราไปต่อเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ดูเอาแค่นั้นก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นคนที่อยู่น่ะเขาคงจะไม่อยู่แบบสบายๆหรอกนะครับเขาคงจะไม่ได้ได้อะไรหรอกนะครับก็เพราะเป็นผลบุญ ผลกรรมของเขาผลบุญของเขา ผลที่เขาทำบุญแล้วสร้างมาโดยต่อเนื่องและก็ตลอด ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่เข้าใจแล้วคนถามว่าไอ้คนที่พูดเนี่ย มันมีอะไรมั่งหรือเปล่าถามแค่นี้ก่อนเอาที่ตัวเองเป็นหลักก่อนอย่าไปว่าคนอื่นเอาที่ตัวเองเป็นหลักก่อนถ้าตัวเองเนี่ยดีแล้ว เป็นหลักแล้ว นะ เจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ นะ แล้วค่อยมาคุยค่อยมาบอกแล้วค่อยมาตำหนิติติงคนอื่นได้แต่ถ้าตัวเองยังดีกับเขาไม่ได้เนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไปพูดกับเขาพูดยังไงมันก็ไม่เข้าเพราะอะไร คุณยังดีไม่พอเลย นะ คุณยังดีไม่เท่าเขาเลยคุณยังได้ไม่เท่าเขาเลยคุณยังไม่มีอะไรเท่าเขาเลย ก็พยายามพูดให้ดูตัวเองดี แต่ผลของการกระทำมันไม่ได้ดีตามที่ตัวเองพูดไงคนอื่นเขามองออก คนอื่นอ่ะเขามองเข้าไปเขารู้ เห็นไหม มันก็พยายามจะพูด จะมูลี่องค์ปู่บอกว่าโอ้ยแยกร่างมาแล้วเนี่ยนะครับเอาไปต่อจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรจะไป โดนบันดาลอะไรได้นู่นนี่นั่นนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่การกระทำของคนนะครับเพราะว่าอยู่ที่นั่นน่ะ เวลาเขาทำน่ะเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องมีผลตอบแทนโดยทันทีนู่นนี่นั่นนะเขาก็ทำเขาไปเรื่อยๆ เขานับถือสิ่งไหนนะครับ เขาก็จะทำของเขาไปเรื่อยๆเขาศรัทธาสิ่งไหนเขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆมันไม่เกี่ยวกับ ใครจะมาบังคับให้นู่นทำนู่นทำนี่นะแอดบอกได้เลยว่าใครจะมาบังคับเขามันไม่ได้ นะ มันไม่ได้นะครับ ไปพูดง่ายๆว่าไปสร้าง กระแสนะครับให้เขาบิดเบือนไปทางอื่นนะมันเป็นไม่ได้ คนเขา ศรัทธาในตรงนี้นะครับกทมฝนตกอีกแล้ว คนเขาศรัทธาในตรงเนี้ยเขาก็ต้องศรัทธาถูกไหมล่ะศรัทธาถามว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาไหมล่ะก็ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ นะ มันไม่ศรัทธามันก็อยู่เฉยๆที่ คนเขาไม่มีศาสนาน่ะนะ <laughs> เห็นไหมอย่างอาจารย์อะไรเขาพูดอ่ะอาจารย์เบียร์เหรออาจารย์เดียเหรอนะเขาพูดอ่ะถ้าคนมันไม่มีความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีในทุกศาสนานะครับ เพราะว่าศาสนาเนี่ย เขาก็สอนคนให้เป็นคนดีสอนคนให้รู้จักนรกสวรรค์นะครับนะว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาก็สอนทุกศาสนาเนี่ยนอกจากคนที่ไม่มีศาสนานั่นแหละ เขาก็พูดแบบนั้น นอกจากคนไม่มีศาสนาเขาถึงพูดได้นะครับว่าเอ้ยเขาไม่สนใจใครไม่สนใจ ยึดถืออะไรเป็นหลักเลยนะครับเขาก็ไม่ยึดถืออะไรเลย แล้วไม่ยึดถือความดีความชั่วแยกแยะไม่ออกไงอันไหนดีอันไหนชั่วก็แยกแยะไม่ได้นั่นก็หมายความว่า เขาไม่มีศาสนา ไม่รู้จะไปนับถืออะไรอันนู้นก็ไม่นับถืออันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ติง ทำบุญก็ติงนะครับ ทำบาปก็ท้วงติงใหญ่ทำดีไม่ดีก็ท้วงติงทางนั้น มันไม่ได้ถูกสอนมาหรือไงนะครับ FC ไม่ได้ถูกสอนมาหรือเปล่าหรือยังไงไม่เข้าใจนะ ทำไมเขาถึง พูดได้เป็นแบบนั้นนะ เพราะอะไร เขาอาจจะไม่มีศาสนาก็ได้นะ เชื่อมั่นมันก็ต้องมีมันต้องมีไอ้ถูกผิดบ้างนะ จริงๆนะณัฐนันท์ เชื่อมั่นตัวเองก็ต้องมี ผิดถูกถูกไหมล่ะ แต่ถ้าคำว่าผิดถูกไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นเขาพูดเรื่องความผิดถูก คนเรามันบางครั้งมันก็ต้องเดินทางผิดบ้างทำผิดบ้างแล้วก็ออกมาขอโทษเขาบ้าง ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะถือว่ามันมีผิดผิดถูกถูกออกมาขอโทษก็ถือว่าเราทำผิดไปแต่นี้มันเคยมีขอโทษไหม ก็นั่นน่ะสินะครับก็ไม่รู้จะเดินไปแบบไหนแหละแต่ที่แน่ๆก็ตำหนิติติงไปหมดแหละนะ มันบอกว่า ไม่นับถือ ไม่นับถือองค์ปู่ อ้าวแต่ที่มันไปจ้างเขาลำเนี่ย ท้าวสะเก็ดเงินเนี่ยมันไม่นับถือมันจะมาจ้างเขาลำทำไม <laughs> อะ เห็นไหม ไม่นับถือองค์ใหญ่ แต่ไม่นับถือองค์ที่อยู่ในถาดเหรอ เห็นไหมไปจ้างลำ เห็นไหม มันยังไงอ่ะคือมันย้อนแย้งในคำพูดตัวเองไง การกระทำของตัวเองกับคำพูดมันย้อนแย้งไง มันต้องใช่มันต้องรู้ผิดรู้ถูกบ้างคนเราอ่ะคนเรามันต้องมีผิดมีถูกใช่ไหมการดำเนินชีวิตของคน ไปอ่ะ บางครั้งมันก็ไม่ได้ถูกทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ผิดตลอดมันก็ต้องมีผิดมีถูกสลับกันไป ใช่ไหม แอดก็เคยพูดแล้วไงว่าขนาดวิศวกรก็ยังคำนวณผิดนะหมอก็ยังทำผิดพลาด ไม่มีใครจะ perfect ไปทุกเรื่อง ทำอะไรจะ perfect ทุกอย่าง มันจะดีทุกอย่างเลยอะไรมันก็ไม่ใช่แต่ อันนี้มันไม่เคยพูดเลยถึงว่าไม่เคยผิดเลยอ่ะ มันไม่เคยผิดเลยนะ แล้วก็ไม่เคยไปตำหนิฝั่งเดียวกันว่าผิด ไม่เคยพูด แล้วก็ไปให้กำลังใจกันอีกต่างหากเวลาเขาทำผิดนะให้กำลังใจโอ้ตายแล้วนะครับ แล้วคนที่ทำไปก็คิดว่าเอ้ยที่ทำอยู่เนี่ยมันน่าจะถูกนะเพราะอะไรก็มันไม่ได้ตำหนิไง <laughs> มันไม่ได้ตำหนิก็คิดว่าถูกก็ทำไปเรื่อยๆอ้าวทำไปเรื่อยๆก็ผิดไปเรื่อยๆไง พูดติดติงเพื่อทำคอนเทนต์นะ คนเรามันต้องมีเจตนานะครับนะณัฐดานคนเรามันต้องมีเจตนาที่จะพูด ขอโทษเขาบ้างนะครับอันไหนทำดีบ้างอันไหนพูดต้องยกเหตุผลมาเหตุผลของมันนะฟังแล้วมันขัดหูชอบคนนะ <laughs> คำว่าเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้นะมันรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างคนเรามันจะเก่งทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้FC สังเกตไหมเก่งทุกเรื่องเก่งทุกอย่างมันแก้ปัญหาชีวิตของมันได้ไหมถามแค่นี้มันเก่งทุกเรื่อง แก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้ไหมก็แก้ไม่ได้ มันก็มาจุดสูงสุดแล้วได้แค่นี้แหละสูงสุดแล้ว ในชีวิตอะสูงสุดแล้ว แล้วจะไปต่อให้มากกว่านี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เวลามันน้อยนะเขานับเวลาถอยหลังแล้วนะไม่ใช่ว่านับเวลา เดินหน้านะเพราะว่าไม่ใช่เด็กๆใช่ไหมถ้าเด็กๆเนี่ยเขาจะนับเวลาเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมี ขีดที่ไม่จำกัดเวลาขีดไม่จำกัด ของความเจริญรุ่งเรืองเพราะอะไรเพราะว่าเขายังมีอายุยังน้อยเขายังอาจจะพีคไปสุดได้อีกยังเหนือขึ้นไปได้อีกยังไปได้ไกลกว่านี้อีกแต่ขานั้นเขาไปไม่ได้อีกแล้ว <laughs> คือไฟในการทำงานไฟในทุกอย่างมันหมดไปแล้วคือมันเริ่มนับถอยหลังไง พอมาขึ้นสูงสุดของพีคแล้วเนี่ยนะมันก็จะนับดาวลงไปเรื่อยๆนับถอยหลังนะครับเขาดาว นับถอยหลังไปเรื่อยๆชีวิตเขาเป็นอย่างนั้น มันต้องท้วงติงสิถูกไหมนะสนัน ผิดถูกยังไงก็ท้วงติงเพราะอะไรคนรักน่ะเขาต้องท้วงติง ถูกไหม คนรักน่ะคนรักคน พูดง่ายๆเข้าใจกันน่ะต้องท้วงติงเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นคนรักที่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมันผิด อันไหนที่มันอันไหนที่ไม่ถูกอะไรเขาก็จะท้วงติงท้วงไม่ใช่ท้วงเพราะว่าตำหนิติติงหรือว่าเกลียดไม่ชอบนะไม่ใช่ ท้วงเพราะเขารัก เขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเขาไม่อยากให้โดนแบบนู้นแบบนี้เขาก็จะท้วงไปท้วงติงไปได้แต่ฝั่งนั้นมันไม่ท้วงติงไหมไม่มี <laughs> เชียร์สายเชียร์ไงมันก็เชียร์อย่างเดียวไง ไปเลยเอาไปโดนคดีไปแล้วทำไงมันก็ไม่ได้ช่วย เพราะมันไม่ใช่ญาติมันจะไปช่วยเพื่ออะไร มันก็เชียร์อย่างเงี้ยคือเอาฮาเอามัน เชียร์แล้วเชียร์แล้วมันเชียร์แล้วขึ้นเชียร์แล้วได้ใจมันก็เชียร์ไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายก็โดนนะครับ โดนไป แล้วถามจะช่วยได้ไหมก็มันไม่ช่วยอยู่แล้ว เพราะว่าสายนั้นน่ะไม่ได้สายบุญ FC สายบุญเนี่ยจะเป็นสายบุญที่ว่าจิตใจอ่อนไหว ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ก็คือสายบุญก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอยู่แบบนี้แหละ ก็จะชอบช่วยเหลือเห็นใครตกทุกข์ได้ยากเห็นใครลำบากเขาก็จะยื่นมือเข้าไปช่วย ฝั่งนู้นมันไม่มี มีแต่มีพูดง่ายๆอคติมีแต่เป็นความคิดที่อคติ อคติคนนู้นอคติคนนี้ มีความคิดเห็นคล้ายๆกันเขาถึงอยู่ด้วยกันได้ ถ้ามีความคิดคนละอย่าง คนละขั้วนะอยู่กันไม่ได้หรอกแล้วเขาก็ไม่เข้าไปฟังแอดเชื่อเลยแหละว่าบางคนเนี่ยเป็นสายบุญเขาก็จะไม่เข้าไปฟังฝั่งนู้นเพราะอะไร เขาจะพูดว่าไร้สาระ ไปดูทำไม ไม่มีเหตุผลจะต้องไปดู ใช่ไหมจะไปดูเพื่อ ไม่เห็นมันจะมี ไปทำอะไรได้เลยเอาคำพูดไป แก้ไขปัญหาหรือไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่ามันไปติคนอื่น มันไม่ได้ไปติเพื่อแก้ไขหรือสร้างสรรค์นะ ติเพื่อทำลาย <laughs> ติเพื่อทำลายเท่านั้นไม่ได้ไปติอย่างอื่นนะครับ เขาศีลเสมอกันใช่ไหม พูดอะไรก็ถูกไปหมด มันแน่นอนอยู่แล้วเขาคือเขาไม่ขัดคอกัน ไม่รู้นะสิ่งนั้นที่พูดผิดหรือถูกไม่รู้นะแต่เขาก็โอเคไปด้วยกันเนี่ย แบบนี้ทำแล้วมันถ้าความผิดมากเนี่ยมันก็จะความผิดเพิ่มมากเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะมันไม่มีใครท้วงติงไงไม่มีคนไปท้วงติงไง เห็นไหมไม่มีคนท้วงเขาก็คิดว่าที่เขาทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาท้วงไม่ว่าคนไหนก็แล้วไปทำเนี่ย ดีแล้ว ไม่เคยท้วงติงกัน มันไม่ได้รักกันเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้น ถามว่ารักไหมมันเพียงแค่คำพูดของมันว่ารักเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้รักจริงเพราะว่าถ้ารักจริงมันต้องท้วงติงกันถูกไหมมันต้องมีผิดมีถูกแล้วก็ต้องท้วงติงกันได้นั่นเรียกว่าคนเขารักกันจริงๆเขาไม่อยากจะให้เป็นแบบนู้นแบบนี้เพราะเขามองเข้าไปแล้วมันเห็นว่าตรงนี้ มีข้อท้วงติงนะมีข้อติติงแต่ติติงอะไม่ได้แบบติติงเพื่อทำร้ายติติงเพื่อแก้ไขแล้วก็สร้างสรรค์ให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง ไปก่อนนะคุณแดงคุยกับแอดมิน2 คน ขอบคุณมากครับคุณแอดนิวนะครับ มารีนะครับสวัสดีคุณศรีวิมลด้วยนะครับผม23มารัฐบาล ก็ไม่รู้นะแต่แกพูดแบบนั้นไงณัฐนันท์แกพูดมาแบบนั้นแต่เราไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่ถามว่าแกได้เงินไหมแกได้เงินนะ แกบอกแกได้เงินอยู่รัฐบาลก็ให้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละเขาก็อาจจะให้ทุกครอบครัวแหละเพื่อเป็นการ สร้างทุนรอนนะครับสร้างทุนรอน เป็นการสร้างทุนรอนคือเป็นแรงจูงใจอ่ะเอาง่ายๆเป็นแรงจูงใจให้กับชาวบ้านที่จะออกมา จับมือจับไม้เพื่อ